สวัสดีครับผมนะผมครูเทพนะครับพบกันใน EP 2 นะครับกับการสอนศิลปะป้องกันตัวในการเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับผมวันนี้ก็มีท่ามาสอนนะครับเหมือนเดิมนะครับเรามีท่ามาสอนประมาณสัก 2-3 ท่าในแต่ละ EP นะเพื่อที่จะจำง่ายๆนะครับจะได้ ไม่ต้องฝึกยากนะครับนะฮะฝึกไว้เพื่อป้องกันตัวนะครับเดี๋ยววันนี้เราสาธิตสัก 3 ท่านะครับท่าแรกผมขออนุญาต ชื่ออะไรครับผมชื่อนัทครับเนี่ยนะฮะคุณนัทนะครับผมวันนี้มาช่วยผมในการสาธิตนะครับท่าแรกนี้เป็นการบีบคอแล้วกันนะครับกล้องเข้ามาเลยครับบีบคอสองมือเลยครับเนี่ยอัดเข้ากำแพงเห็นไหมครับ เราไม่สามารถ <laughs> เราไม่สามารถที่จะ สู้ได้หรือว่าเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีเนี่ยแรงนี่อาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าแขนเขาแข็งมากนะครับวิธีการเอาออกในท่านี้นะครับง่ายๆมากฮะกล้องเข้ามาใกล้ๆครับ ใช้หัวไหล่ช่วยนะครับใช้หัวไหล่ช่วยนะครับนะฮะพลิกนะครับพลิกมาฝั่งนี้นะครับพลิกนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับอีกทีนะครับดันขึ้นนะครับดันขึ้นกำแน่นๆเลยครับนี่คอเห็นไหมครับนะฮะใช้หัวไหล่พลิกนะครับเห็นไหมครับพลิกออกมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับแล้วกดลงครับ นะครับ
โอเคพี่
ขอบคุณมากครับ
โอเคพี่
นี่ครับลองเอาไปฝึกดูนะครับสำหรับท่านี้นะครับสำหรับท่าที่สองครับคุณอะไรครับผม ท็อปครับ คุณท็อปนะครับวันนี้คุณท็อปก็มาช่วยสาธิตเหมือนกันนะครับคุณท็อปนี่เดี๋ยวเอา ท่าแบบ โหดๆหน่อยแล้วกันคุณท็อปไหวไหม <laughs> คุณท็อปนะครับสาธิตในการ ตีนะครับกดอะไรเป็นสาธิตสมมติว่าในกรณีที่แบบเราโดนตีหัวโดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจเลยแต่วิธีการป้องกันก็คือทำให้ อาวุธหลุดจากมือเขานะครับการปลดอาวุธนะครับ ง่ายๆนะครับลองเนื้อตีเลยครับ เห็นไหมครับเข้าจังหวะนี้นะครับวิธีการเข้าแต่เราไม่ได้เข้าอย่างนี้อย่างเดียวนะครับเราเข้าปุ๊บเนี่ยเราหักเลยนะครับหักวิธีการก็คือล็อกมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับกลับมาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการมัดข้าวต้มนะครับตัวใหญ่ขนาดไหนก็ลงนะครับ ช้าๆนะครับอีกทีหนึ่ง slow motion นะครับฟาดหัวครับปั๊บปึ๊บเห็นไหมครับแขนขวาผมขึ้นมานะครับล็อกมาฝั่งนี้นะครับเอี้ยวมาฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ลงครับ เห็นไหมครับ นี่คือการเอาตัวรอดนะครับ ยังไงก็ลงครับตัวใหญ่ขนาดไหนก็ลง นะครับตัวใหญ่ขนาดไหนก็ลงนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการใช้เหลี่ยม ในการเอาตัวรอดนะครับในสถานการณ์คับขัน นะฮะ โอเคครับท่าที่3นะครับเราฝึกป้องกันในการป้องกันหมัด ป้องกันอาวุธที่เขาต่อยมานะครับ สมมติว่าเขาต่อยมาเขาต่อยมาคว้าปุ๊บเห็นไหมครับนี่เราเปิดต่อยท้องมาครับเรากดลงมาอย่างนี้เห็นไหมครับ ง่ายๆเหมือนกันนะครับคือการป้องกันถีบครับถีบมาครับ ปั๊บครับเบี่ยงตัวออกนะครับถีบเข้ามาตรงเลยครับ เบี่ยงตัวออกนะครับเราจะต่อก็ได้นะครับ เราจะซ้ำก็ได้
จังหวะที่จังหวะ
นะครับดูจังหวะเอา นะครับโอเคครับท่าที่4นะครับวันนี้มีแถมนะครับแถมท่าที่4ก็คือง่ายๆนะครับในการทำลายจังหวะในกรณีที่เขาจะเข้ามาคว้าคอหรือเข้ามาบีบคอเรานะครับเข้ามาคว้าคอครับ นะครับ แล้วก็บีบออกมาเลยครับ เห็นไหมครับ
ทางด้านข้างขวา
ใช่ฮะออกด้านข้างนะครับ นี่ฮะช้าๆนะครับเข้ามาบีบคอครับคว้าเลยครับมุดเข้าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ก้าวมาฝั่งนี้แล้วก็บีบลง ปักปักใส่นะแล้วจะเรานะครับ โอเค ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเจอกัน EP ต่อไปนะครับ EP ก็จะสาธิตการป้องกันตัวอย่างนี้เรื่อยๆนะครับอย่างนี้ EP 2เดี๋ยวจะเจอกัน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ